ครับ สวัสดีครับ พี่น้องนะครับ ก็เป็นแรงบันดาลใจนะครับ ที่เราทำสวนนะครับ เพื่อรีวิวให้พี่น้องชาวโลกได้ดูนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะรีวิวให้พี่น้องได้ดูนะครับ แล้วก็คลิปเหล่านี้เราก็ไปเก็บเป็นผลงานสำหรับลูกหลานได้ชมนะครับ ไม่ได้หายไปไหน ซึ่งเราจะเก็บไว้หลายช่องทางนะครับ ช่อง TikTok ช่อง YouTube YouTube Short นะครับ แล้วทางเพจทาง Facebook นะครับ พี่น้องครับ เราเก็บไว้ให้ลูกหลานชม หาว่าเรามองปัจจัยเงินอย่างเดียว มันจะเครียดนะครับ พี่น้อง เพราะฉะนั้นคลิปที่ผมนำเสนอไปนะครับ ก็เป็นมรดกเอาไว้ลูกหลานตัวเล็กๆนะครับ ยามเราแก่เฒ่าไปนะครับ เขาก็จะได้เปิดดูนะครับ พี่น้อง แล้วก็สิ่งที่บันดาลใจที่สุดก็คือคลิปวิดีโอนะครับ จากมิติโลกนะครับ เอามาให้ดูนะครับ หาว่าเราแก่แล้วเราก็รีวิวพืชผักในสวนนะครับ เพื่ออนาคตไม่แน่นะครับ เงินล้านอยู่ข้างหน้า เหมือนกับเด็กคนนี้นะครับ เขารีวิวของเล่นนะครับ เขาก็ได้เป็นแนวหน้าของโลกนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเป็นใครนะครับ
ปัจจุบันโซเชียลมีเดียไม่ได้มีไว้แค่ติดต่อสื่อสารหรือว่ารับข้อมูลข่าวสารต่างๆเท่านั้นนะคะ แต่ว่ามีหลายคนที่สามารถใช้โซเชียลมีเดียเพื่อหารายได้ได้ด้วย อย่างเช่นการมีช่อง YouTube เป็นของตัวเอง หรือที่เราเรียกกันว่าการเป็นยูทูบเบอร์ซึ่งอาชีพนี้สามารถใช้หารายได้จากค่าโฆษณาได้เป็นจำนวนมหาศาลเลยค่ะยูทูบเบอร์ก็คือกลุ่มคนที่สร้างผลงานหรือว่าคลิปวิดีโอต่างๆ แล้วก็นำไปโพสต์เอาไว้ในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่ชื่อว่า YouTube ค่ะ หรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าช่อง YouTube นั่นเอง ซึ่งส่วนใหญ่ยูทูบเบอร์เหล่านี้ก็จะมีรายได้จากโฆษณาที่ขึ้น ในระหว่างที่มีผู้ชมมากดดูคลิปวิดีโอในช่องของเรา ยิ่งมีคนมาดูผลงานของเรามากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งได้เงินมากขึ้นเท่านั้นทำให้ยูทูบเบอร์ก็กลายเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่กำลังเป็นที่นิยม โดยเฉพาะกับกลุ่มวัยรุ่นทั่วโลกค่ะและล่าสุดทางนิตยสาร Forbes ก็มีการจัดอันดับรายได้ของยูทูบเบอร์ทั่วโลกเอาไว้ สิบ อันดับด้วยกันค่ะ โดยวัดรายได้ระหว่างเดือนมิถุนายนปีที่แล้วมาจนถึงเดือนมิถุนายนปีนี้ ทั้ง สิบ ช่องนี้ก็มีรายได้รวมกันกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยค่ะ แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดไม่ใช่รายได้จำนวนมหาศาลของเหล่ายูทูบเบอร์นะคะ แต่เป็นตัวยูทูบเบอร์ที่ทำรายได้สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของโลก เขามีชื่อว่าไรอันคาจิค่ะ และเขาคนนี้เป็นเด็กชายอายุเพียง แปด ขวบเท่านั้น โดยเด็กชายไรอันคนนี้ทำรายได้ไปถึง ยี่สิบหก ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทเลยค่ะ ช่องใน YouTube ของไรอันก็มีชื่อว่า Ryan's World ที่เขาจะโพสต์คลิปวิดีโอเกี่ยวกับการรีวิวหรือว่าแนะนำของเล่นค่ะ ด้วยการนำของเล่นที่เพิ่งซื้อมาเนี่ยมาแกะกล่องต่อหน้ากล้องเลย แล้วก็บรรยายว่าของเล่นชิ้นนี้เนี่ยคืออะไร มีวิธีเล่นยังไง แล้วก็น่าสนใจแค่ไหน ช่องของเขาก็มีผู้ติดตามมากถึง ยี่สิบสาม ล้านคนค่ะ ส่วนอีกคนที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือยูทูบเบอร์ที่ทำรายได้เป็นอันดับที่ สาม ของโลกค่ะ ด้วยรายได้กว่า สิบแปด ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ ห้าร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท ซึ่งเธอคนนี้มีชื่อว่าอนาสตาเซีย และมีอายุเพียง ห้า ขวบเท่านั้นค่ะ ซึ่งอนาสตาเซีย รัสซินสกายาเป็นเด็กหญิงชาวรัสเซียที่มีอาการสมองพิการ และเธอก็มีช่อง YouTube ของตัวเองกว่า หก ช่องด้วยกันค่ะมีทั้งช่องนัสตายา สเตซี่ทอย และสเตซี่โชว์ รวมถึงช่องอื่นๆ ซึ่งมีผู้ติดตามรวมกันทุกช่องกว่า หนึ่งร้อย ล้านคน ช่องของเธอก็จะมีคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับกิจกรรมที่เธอทำร่วมกันกับครอบครัว แล้วก็การรีวิวของเล่นต่างๆค่ะ ส่วนช่องอื่นๆที่ติดอันดับรายได้สูงสุดก็มีหลายประเภทด้วยกันค่ะ มีทั้งช่องที่เกี่ยวกับการเล่นกีฬา การจำลองสถานการณ์ต่างๆให้ดูตลกขบขัน รวมไปถึงการเล่นวิดีโอเกม ซึ่งวัยรุ่นก็ให้ความนิยมกันเป็นอย่างมากเลยค่ะ เห็นรายได้ของยูทูบเบอร์แต่ละคน หลายคนก็อาจจะสงสัยนะคะ ว่ารายได้จำนวนมหาศาลเหล่านี้เนี่ยมันมาจากไหน รายได้จากการทำช่อง YouTube ก็มีได้หลายช่องทางค่ะแต่หลักๆก็คือการมีสปอนเซอร์เข้ามาจ้างให้รีวิวหรือทดลองใช้สินค้าต่างๆ และก็คือการเปิดรับค่าโฆษณาจากทาง YouTube ค่ะ และวิธีการก็ไม่ยากเลยค่ะคุณผู้ชม อันดับแรกเลยเราก็จะต้องมีบัญชีผู้ใช้ YouTube เป็นของตัวเองค่ะ ซึ่งก็สามารถเข้าไปสมัครผ่านเว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชันของ YouTube ก็ได้ หลังจากนั้นเราก็จะสามารถโพสต์คลิปวิดีโอต่างๆลงไปใน YouTube เพื่อให้คนอื่นเข้ามาดูและหลังจากนั้นเราก็จะต้องสมัครเข้าร่วมโปรแกรม partner ของทาง YouTube ค่ะ ซึ่งการสมัครนี้ก็จะมีหลักเกณฑ์อยู่ สอง ข้อด้วยกันถึงจะสมัครได้ ข้อแรกเลยคือช่อง YouTube ของเราเนี่ยจะต้องมีผู้มากดติดตามมากกว่า หนึ่งพัน คนขึ้นไป และข้อที่ สอง ก็คือภายในระยะเวลา สิบสอง เดือน จะต้องมียอดระยะเวลาการเข้าชมของผู้ชมเนี่ยมากกว่า สี่พัน ชั่วโมงขึ้นไปค่ะ และเมื่อผ่านหลักเกณฑ์ สอง ข้อนี้ คุณผู้ชมก็จะสามารถเปิดใช้งานการสร้างรายได้จาก YouTubeซึ่งทาง YouTube เองก็จะมีกฎเกณฑ์ที่เราจะต้องปฏิบัติตามเช่นกันค่ะ อย่างเช่นการไม่มีภาพอนาจารหรือว่าภาพความรุนแรง แล้วก็การไม่มีภาพที่ละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่นค่ะ แต่ก็ต้องไม่ลืมนะคะว่า YouTube เนี่ยก็ถือเป็นหนึ่งในโซเชียลมีเดียที่ทุกคนทุกเพศแล้วก็ทุกวัยสามารถเข้ามาเผยแพร่ข้อมูลแล้วก็รับข้อมูลต่างๆได้ เพราะฉะนั้นการใช้โซเชียลมีเดียโดยเฉพาะเพื่อการหารายได้ก็ควรจะคำนึงถึงเนื้อหาที่มีความเหมาะสมด้วยค่ะ